ยังทำอะไรไม่เสร็จเลยค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะปิด
ค่ะ ครูพัฒน์สวัสดีค่ะ
ค่ะ มีคุณครูท่านไหนที่เรียนคลาสเมื่อช่วงบ่ายกับครูหงวนไหมคะ
วันนี้น่าจะไม่มี
ของวันนี้น่าจะ
เพราะว่าสะบักสะบอมกันมาก วันนี้
<laughs> อ่า
เรียนกันแบบเรียนแบบสะบักสะบอมมากทั้งวัน นะคะมีครู
ค่ะ
คุณครูมาจากไอซ์แลนด์เหนือคนหนึ่งตั้งนั่งตั้งแต่ตีหนึ่ง <laughs> นอนเรียนตั้งแต่ตีหนึ่ง เช้านะคะ มีมามีมาจากแคนเบอร์รามีมาจากอะไรอ่ะ อ่าญี่ปุ่นด้วยนะคะรอบนี้ วันนี้เหมือนมี อ่า teacher training <laughs> ทั้งวัน <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวถ้าสักประมาณรออีกสักหน่อยนึงเนาะเดี๋ยวมาครบเดี๋ยวเราก็จะได้เริ่มกันนะคะ
นี่มีคุณครูเข้ามาเพิ่มแล้วค่ะ
คุณคุณนุ้ยจะเก่งทำ Canva ก็คราวนี้แหละ ต่อไปใช้งานได้แล้ว
ดีเลยค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวครูโบขอแอบถามคุณครูได้ไหมคะมีคนไหนที่ยังไม่เคยใช้
ค่ะ
Canva เลยไหมคะเพราะว่าวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ Canva เบื้องต้นนะคะเนาะก็เลยจะมาถามคุณครูว่าเออมีท่านไหนที่ยังไม่เคยใช้เลยเนาะอยากอยากจะมาเรียน บอกครูโบได้นะคะเพราะว่ากลัวว่าเอ๊ะฉันรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยกลัวแบบ <laughs> รู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยกลัวมันจะซ้ำไปไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ได้ได้
โอเค
เคยเคยใช้แต่แต่ว่าพวกที่แบบเหมือนทำการ์ดทำอะไรพวกนั้นนะคะแต่ว่าเรื่องสื่อการสอนไม่เคยใช้เลยยังไม่เคยทำสื่อการสอนด้วย
ค่ะ
Canva เลยค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ช่วงนี้ก็กำลังหัดหัดอยู่ค่ะมีทำเองบ้างนิดหน่อยเพราะว่าพอดีพอเราเอามาสอนหลานแล้วบางที
ได้
มันมีอะไรที่นึกออกที่อยากให้เขาเล่นแล้วมันหาไม่ได้ก็เลยทำเอง
ค่ะ อ่าค่ะดีเลยค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวมาเรียนกับคุณครูโบแล้วจะได้แบบไอเดียเพิ่ม นะคะ
โบก็ใช้สอนจริงๆเลยค่ะคุณครูค่ะก็เอ่อวันนี้เนาะก็ทำแคนแคนว่าไปแล้ว ก็ทีแรกก็ลืมว่าเอ๊ะลืมเตรียมสอนแล้วก็ใช้ Canva ปุ๊บปุ๊บปุ๊บใช้เวลาไม่ถึงเออสามสิบนาทีก็เสร็จแล้วอ่ะ <laughs> ก็เลยเออเรามีสื่อเอามาสอนแล้ว
เอาเอามีเด็กบ้านนั้นด้วย มีเด็กบ้านหนึ่งมา
เอาพี่น้องด้วย
เดี๋ยวบ้านบ้านหนึ่งเป็นนักบอลอีกบ้านหนึ่งเป็นนักอะไร
สวัสดีครับ
อันยองอันยองกาเซโยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันยองฮาเซโยสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับนะ
ผู้หญิงไปอยู่ไปอยู่เกาหลีก็เหมือนคนเกาหลีเลยเนาะ
ค่ะ <laughs> มันค่อยๆซึมซับค่อยๆเหมือนไปค่ะ
อาจอาจจะอาหารการกินอากาศ
วันนี้
เครื่องประเทนผิวเขาด้วยไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าใช้ใช้ครีมของที่นี่ค่ะใช้แบบใช้ทุกยี่ห้อเลยค่ะก็ก็ไม่รู้ว่าใช้
เนาะ
อันไหนดีใช่ค่ะ
ผิวพรรณอะไรเหมือนคนเกาหลีเลยนะคะ
เพราะว่าเขาจะมีมันหน้าหนาวแล้วน่าจะคล้ายๆคล้ายๆที่ซิดนีย์เหมือนกันหน้าหนาวจะเยอะกว่าหน้าร้อนค่ะโอ้ยรักแม่
รัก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 แม่เลย <laughs> น่ารักเนาะเด็ก
ค่ะ
ๆอ่า มา
ยังไม่นอน
นะคะอาจจะมีหลายๆท่านแบบจำเวลานะคะเออคุณครูจิรนันท์มัน so cute แหละเราไม่มีลูกหรือคุณครูจิรนันท์มีไหม มีลูกไหมคะหรือว่าโตแล้ว เปิดไมค์มาคุยกันได้ค่ะ
แอบไม่บอก
เอา <laughs> ไม่บอกใช่ไหม
<laughs>
ใช่ใช่เนี่ยเด็กๆวัยกำลังเท่านี้น่ารักเชียว นะคะ อ่า
โอเคค่ะเอ่อคุณครูค่ะคุณครูทุกท่านเดี๋ยวยังไงก็ช่วยเตรียม Canva ไว้ให้ด้วยนะคะก็
ค่ะ
เอ่อจะโหลดใส่ในตัวเป็นเป็นโปรแกรมเลยหรือว่าจะเข้าผ่านทางเว็บไซต์หรือว่าจะใช้แท็บเล็ตก็ได้นะคะ เนาะแต่ว่าไม่แนะนำมือถือนะมันจะจอเล็กเกินไป <laughs>
จะได้ฝึกทำไปพร้อมครูโบเนาะ
ใช่เราจะได้ทำด้วยกันแล้ววันนี้เราจะทำใบงานของเรา เนาะ
อ่า จะได้ฝึกทำไปนะคะท่านไหนอ่าลองดาวน์โหลดอ่าเตรียมไว้เนาะ
โอเคค่ะ
ค่ะ อ่าจริงๆเดี๋ยวคุณครูคงจะทยอยตามมาแหละด้วยเราเราปรับเวลาหน่อย
เดี๋ยวครูโบส่งแชทด้วย
อ่า โอเคนะคะได้ ค่ะคุณครูโบจะเริ่มก่อนเลยก็ได้นะเดี๋ยวคุณครูที่มาทีหลังอาจจะตาม
ได้
อ่า
ค่ะโอเค
ด้วยก็ได้นะคะ
เนาะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงครูโบอาจจะต้องจบภายในสองทุ่มเนาะพอดีว่าครูโบจะต้องบินไปที่เซี่ยงไฮ้พอดี flight มันเลื่อนค่ะก็เลยต้องขอโทษจริงๆนะคะที่ต้องเลื่อนเวลาค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ก็ ค่ะเดี๋ยวเราจะทำให้จบ
อืม ได้เลย
ใน section นี้เลยโอเคค่ะอ่าเดี๋ยวคุณครูหงวนค่ะครูโบขอเป็น host หน่อยนะคะ
อ๋อใช่ใช่ลืมดูซิลืม
ใช่
โอเป็น host อ่าวันนี้อ่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อืมโอเคค่ะคุณครูค่ะอ่าครูโบจะไม่ได้เปิดเป็นหน้าจอเต็มๆนะคะเพราะว่าด้วยที่ว่าเราจะเรียน Canva อยู่แล้วเนาะแล้วก็ครูโบจะทำให้ดูด้วยครูโบจะไม่ได้เปิดเป็นหน้าจอใหญ่ นะ โอเคนะคะ ครูโบจัดแป๊บนึงจะได้มองเห็นทุกคน ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาอบรมเรื่อง Canva เนาะเบื้องต้นการใช้ โดยเฉพาะเอ่อเราเป็นคุณครูเนี่ยเราก็จะต้องทำใบงานแล้วก็สื่อการสอน ถ้าเราใช้ Canva เนี่ยมันจะง่ายมากๆเลยเห็นหน้าจอแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ก็จะเป็นการใช้งาน Canva เบื้องต้นนะคะ สร้างใบงานแล้วก็สื่อการสอนสำหรับเด็กนะคะ หัวข้อเราก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ก็ครูโบค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ก็เคยอบรมไปแล้วรอบนึงเป็นโครงการอะไรนะหวนเอ่อโครงการ <laughs> ชื่อโครงการอะไรนะใช่ครูโบก็อบรมหัวข้ออ่าเมื่อโครงการเมื่อกี้ครูโบอบรมเกี่ยวกับการสอนเด็กเล็กเนาะอันนี้ก็จะมาอ่าช่วยแบ่งปันในการทำ
ค่ะ
Canva ทำยังไงทำยังไงให้มันดูง่ายขึ้นแล้วก็สะดวก โดยเฉพาะคนที่เป็นครูหรือว่าติวเตอร์เนี่ยก็ต้องใช้เวลาเนาะแล้วก็ต้องทำ Canva ให้มันสะดวกขึ้นเองโอเค แล้วก็เดี๋ยวครูโบจะเริ่มเลย เรามาดูหน้าตาของ Canva กันดีกว่าค่ะคุณครูคะพอเราเข้าเว็บไซต์นะคะ ถ้ามันเข้าได้สองแบบนะคะ คุณครูสามารถดาวน์โหลดได้จาก Google เนาะก็พิมพ์ว่า Canva ดาวน์โหลด อ่า พี ซี อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นโปรแกรมขึ้นมา อันนี้ครูโบเข้าผ่านทางเว็บไซต์นะคะ ก็จะเป็นตัวเว็บของมัน แล้วก็จะมีหน้าต่างเป็นเว็บอื่นๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องความแตกต่างก็คือว่าครูโบจะโชว์ตรงหน้าจอเดสก์ท็อปของครูโบนะคะ ไม่รู้จะเห็นไหมรอสักครู่นะคะ พอดีกำลังโหลด อาจจะโหลดช้าแป๊บนึง อันนี้นะคะ หน้าต่างตัวนี้เป็นตัวโปรแกรมนะคะ ซึ่งมันมีความแตกต่างก็คือด้านบนมันจะมีแท็บเอาไว้ทำผลงานตัวไฟล์อื่นๆได้ด้วยเนาะ แต่ว่า Layout ต่างๆก็จะเหมือนกันเลย ครูโบชอบใช้ในเว็บมากกว่า เพราะว่าครูโบจะชอบไปดาวน์โหลดภาพมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้หน้าต่างอื่นๆด้วยเช่นกันเนาะ ทีนี้เดี๋ยวครูโบจะขอกดปิดตัวที่มันเป็นโปรแกรมนะคะ หน้าตาเหมือนกันเลย ก็จะมี Layout ที่อยู่ด้านซ้ายมือ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นหน้า Home นะคะ เป็นหน้าแรก ซึ่งมันก็จะมี โอ้ Discover แล้วก็มีเอ่อให้เราเลือกว่าเราจะทำอะไรบ้าง สมมติครูโบกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นตัว create design ก็คือเลือกการออกแบบ สามารถออกแบบได้หลายแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นใบงาน เกียรติบัตร เป็นเรซูเม่ เป็นเมนูอาหาร หรือว่าจะเป็นเอกสาร หรือว่าจะเอาไว้ทำเป็นตัวโปสเตอร์ต่างๆเนี้ยค่ะ อินโฟกราฟิกได้หมดเลย ทีนี้ครูโบก็จะกลับไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะ ถ้ามีคำถามตรงไหน อ่า พิมพ์แชทเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูโบจะพยายามอ่าน โอเค การใช้งาน Canva เบื้องต้น Canva นะคะ เป็นเทมเพลตที่เอ่อเป็นเทมเพลตออนไลน์เนาะ ซึ่งเหมาะสำหรับใครบ้าง เหมาะสำหรับทุกคนเลยนะคะ โดยเฉพาะคุณครูก็เหมาะมากๆ นักเรียนนักศึกษาหรือว่าคนที่มีแบรนด์เป็นของตัวเองทำแบรนด์หรือว่าเป็นองค์กรต่างๆ ก็ใช้ Canva กันแล้ว ถ้าถามว่าเปรียบเทียบกับตัวโปรแกรมอื่นๆเนี่ย อืม จุดเด่นก็คือ Canva ค่ะ เขาใช้ระบบแบบลาก คือถ้าเราใช้ PowerPoint เนาะ มันจะยากมากเวลาเราพิมพ์เนี่ย เราต้อง โอ้โห ต้องลากจัด position ต่างๆ ซึ่ง Canva เนี่ยเขาตอบโจทย์มากๆเลย เช่นครูโบพิมพ์อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ครูโบอะลากไปตรงไหนก็ได้ โดยที่ครูโบไม่ต้อง set up อะไรเลย แล้วก็มันจะเหมาะกับการใช้ในหลายรูปแบบด้วย แล้วก็มีเทมเพลตมากมายนะคะ แล้วก็สามารถทำงานร่วมกัน real time ได้เลย ก็คือครูโบสามารถชวนครูหงวนเข้ามาในทีม แล้วเราก็ทำด้วยกัน แล้วก็แก้ไขณตรงนั้นได้เลย แล้วก็ข้อดีของมันก็คือพอทำเสร็จปุ๊บ มันก็จะบันทึกอัตโนมัติเลยค่ะ ทีนี้ Canva สามารถใช้ได้ทั้งสามรูปแบบนะคะ ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก แล้วก็แท็บเล็ต แล้วก็มือถือ ซึ่งถ้าหากว่าคุณครูมีบัญชีแล้วเนี่ย แล้วคุณครูก็ล็อกอินเข้าไปใช่ไหมคะครูโบมีบัญชีในเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วพอดีพอดีว่าครูโบออกไปทำงานข้างนอก ครูโบสามารถใช้แท็บเล็ตทำงานได้เลย มันก็จะเชื่อมเชื่อมหากัน แล้วก็ sync เข้าไปค่ะ อ่า แล้วก็มือถือด้วย ถ้าเป็นฟีเจอร์ของแท็บเล็ตนะคะ หน้าตาจะใกล้เคียงกับตัวคอมพิวเตอร์หรือว่าเป็นโน้ตบุ๊กนะคะ ก็คือมันก็จะอยู่ด้านซ้ายมือ มองเห็นได้ชัด แล้วก็ใช้งานง่าย ก็ใช้มือจิ้มจิ้มได้เลยค่ะ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีคุณครูท่านไหนใช้แท็บเล็ตไหมคะ มีใครอยากลองใช้ไหม ยังไงก็แจ้งครูโบได้เลยนะคะ ใครใช้แท็บเล็ตอย่างนี้เนาะนี่ก็คือ
ใช้แท็บเล็ตอยู่ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของมันเนาะ เวลาใช้แท็บเล็ตใกล้เคียงกับของครูโบเลยที่เป็นใช้งานคอมพิวเตอร์นะคะ อันนี้ของครูโบเองหน้าจอมือถือ มันจะเล็กมากนะ แต่ก็ยังทำงานได้ เหมาะสำหรับเอาไว้เช็คงานก็เวลาเราทำงานแล้วเราออกไปข้างนอกก็เช็คดูว่า เอ๊ะ เราสะกดถูกไหม หน้าตามันเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเอ่อเหมาะสำหรับที่เวลาเราเอาไปโพสต์ในทำการตลาดอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันโอเคนะคะ แล้วก็หัวข้อในวันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเรียนคำสั่งต่างๆใน Canva ทั้งหมดเนาะ อาจจะไม่ทั้งหมดก็จะเป็นเบื้องต้น อันไหนที่เหมาะเกี่ยวกับการสร้างใบงานเนาะ แล้วก็สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับ Canva ในเรื่องของลิขสิทธิ์หรือว่าครูท่านไหนอยากจะเอาไปทำเป็นในเชิงพาณิชย์เอาไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวครูโบก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเอออันไหนที่เราทำไม่ได้ แล้วก็การออกแบบใบงานก็เดี๋ยวครูโบก็จะบอกว่าการออกแบบใบงานเนี่ยมันทำยังไงต้องมีต้องกำหนดกำหนดใบงานยังไงเป้าหมายอะไรยังไงเนาะแล้วก็สื่อการสอนก็อันนี้จะเป็นในเรื่องของ Presentation นะคะ PowerPoint คล้ายๆ PowerPoint แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำด้วยกันจริงๆเลย คุณครูตุ๊กบอกว่าใช้ออฟไลน์ได้ไหมคะ ต้องใช้ออนไลน์นะคะเนาะเพราะว่ามันจะต้องโหลดรูปภาพหรือว่าเอ่อบันทึกแบบ real time เลย ฉะนั้นจะต้องใช้ออนไลน์โอเคณตอนนี้เนี่ยครูโบ Account ครูโบนะคะเป็น Canva Pro Canva Pro เราจะรู้ได้ยังไง มันจะมีเป็นเนี่ยเป็นตัวมงกุฎ แล้วก็ Canva Free มันก็จะไม่ได้ขึ้นอะไรเนาะ Canva Pro เนี่ยข้อดีของมันก็คือครูโบสามารถดาวน์โหลดรูปภาพได้หลากหลายเลย แล้วก็เทมเพลตรวมไปถึงเสียงวิดีโอ หรือว่าจะเป็นตัวสติกเกอร์ต่างๆเนาะครูโบสามารถใช้ได้แบบไม่จำกัดเลย ส่วน Canva Free มันก็จะมีข้อจำกัดก็คือบางรูปเราก็ไม่สามารถใช้ได้นะคะ เดี๋ยวครูโบจะพาไปดู เช่น สมมติว่าครูโบคลิกไปที่ elements ภาษาไทยเขาเรียกว่าองค์ประกอบ ในองค์ประกอบเนี้ยค่ะ มันก็จะมีหลาย ๆ แบบเลย เช่นกราฟิก กราฟิกก็คือเหมือนคล้าย ๆ ตัวสติกเกอร์ค่ะ แล้วครูโบก็กดไปที่ see all เนาะชึบ ถ้ามันเป็นโปรมันจะขึ้นตัวมงกุฎเห็นไหมคะ คุณครูเห็นเนาะโปรก็คืออันเนี้ยครูโบใช้ได้ แล้วนอกนั้นมันก็จะเป็นตัวฟรี ครูโบเลื่อนไปอีก อันไหนมีรูปมงกุฎอ่ะอย่างเงี้ยเป็นโปร ก็คือคนคนที่ใช้ Account ฟรีก็จะไม่สามารถใช้ตัวนี้ได้ จะต้องอ่าชำระเงินเพิ่ม ซึ่งแต่ละรูปจะราคาจะอยู่ที่หนึ่งดอลลาร์มั้งค่ะ อันนี้ครูโบไม่แน่ใจเนาะว่าราคาเท่าไหร่ ครูโบจะต้องไปเช็คอีกทีหนึ่ง โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูคำสั่งของ Canva กัน คุณครูค่ะ มันจะอยู่ด้านซ้ายมือ ซึ่งคำสั่งเบื้องต้นเนี่ย มันจะเป็นพวก Design Element Text แล้วก็ Brand Upload Draw แล้วก็ Project ซึ่งจะอยู่ด้านซ้ายนะ เห็นไหมคะ เห็นใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาไทยเนาะ Design ก็เรียกว่า Design เลย Element องค์ประกอบ Text ก็ตัวอักษรเนาะ ตัวพิมพ์ แล้วก็ Brand ก็เรียกว่า Brand Upload ก็เหมือนเขาจะใช้ทับศัพท์อะค่ะ Upload Draw ก็คือวาด Project ก็คือเอ่อผลงานของเราที่เราทำเอาไว้ ทีนี้ครูโบกลับไปที่หน้าจอหลักนะคะ โอเค นี่คือหน้า Home นะ พอคุณครูล็อกอินเข้ามาปุ๊บ คุณครูจะเห็น นี่ นี่คือหน้าหลักเลย ปึ้ง แล้วข้างบนเนี่ย มันก็จะเป็นแท็บที่เอาไว้ search ซึ่งถ้าคุณครูอยากได้ใบงาน คุณครูก็พิมพ์ไปเลย ใบงานจะพิมพ์เป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษก็ได้ เพราะว่ามันรองรับทุกภาษาเนาะ ครูโบลองพิมพ์ภาษาไทยดูซิใบงาน ตึง พิมพ์ปุ๊บ เขาก็จะโชว์ template ก็คือแบบสำเร็จรูปอะค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมีคนทำไว้แล้ว ถามว่าถ้าเราเอามาทำทำได้ไหม ทำได้ แต่ว่า make sure ว่าเราอะได้ได้ปรับปรุง แล้วก็เปลี่ยนสี หรือว่าเปลี่ยนฟอนต์ หรือว่าเปลี่ยนรูปแล้วเนาะ เพราะว่าถ้าจะเอาไปขายในเชิงพาณิชย์นะคะ ทำไม่ได้นะคะ ต้อง เราต้องปรับเปลี่ยนก่อน อ่ะ อันนี้ก็เป็น template มีอะไรอีก ชึบ ครูโบอยากได้เป็น อืม อ่ะ flashcard ในนี้ก็มี flashcard นะคะ รอโหลดแป๊บนึง นี่ค่ะ มีคนทำไว้ด้วย อ๋อ มีคนไทยทำไว้ด้วยนะเนี่ย ใช่ อ่า อันเนี้ยเราสามารถคลิกแล้วก็มาดัดแปลงได้เลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็พูดถึงเรื่อง Search Bar ไปแล้วเนาะ ทีนี้พอตรงเนี้ยกดที่ More ค่ะ เห็นไหมคะ อื่นๆ อันนี้ถ้าคุณครูอยากจะสร้างเองเนาะ Canva เนี่ยเขาทำไว้ให้แล้ว ซึ่งเขาเซตขนาดของกระดาษไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกังวลเลยว่า โอ้ฉันจะต้องกรอกเลขอะไร กว้างเท่าไหร่ <laughs> เอ สี่ มันยาวเท่าไหร่นะ อย่างเงี้ย ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่า Canva ทำให้หมดแล้ว ซึ่ง อ่า เช่น Worksheet เนาะ ใบงานที่เราจะทำวันนี้ เขาก็เซตไว้แล้ว เอ สี่ Portrait ซึ่งมันก็มีขนาด ยี่สิบเอ็ด คูณ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด เซนติเมตร ซึ่งแล้วก็กดเข้าไป หรือว่าคุณครูท่านไหนอยากจะออกแบบเป็นเกียรติบัตรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ก็คลิกเข้าไปได้เลย มันมีเยอะมากลองสำรวจดูได้เลยนะคะ ในขณะที่เราทำด้วยกันเนาะ ก็ลองเข้าไปดู หรือว่าคุณครูท่านไหนเปิดเพจของการสอนของตัวเอง แล้วอยากจะทำพวกโปสเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยก็ทำได้เลยนะคะ มันก็จะมีให้อยู่แล้วตรงนี้ โอเค ตรงนี้พูดถึงตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะไปดูที่ โปรเจกต์ เห็นไหมคะ ด้านซ้ายมือเนาะ ตรงนี้ โปรเจกต์คืออะไรก็คือ อ่า สมมุติว่าครูโบเนี่ยมีไฟล์อยู่แล้วเนี่ย เนี่ยมีคลังงานของครูโบ ครูโบก็กด โปรเจกต์ ปึ๊บ มันก็สามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายเลย ก็คือครูโบทำงานอะไรไว้เนาะ มันก็จะขึ้นมาแล้วก็ อ่า หยิบมาใช้ได้เลย ส่วน เทมเพลต ค่ะ ก็คือรูปแบบสำเร็จรูป มันจะมีเยอะมากเลย มันจะมีทั้งแบบ เอ่อ เป็นการศึกษา เป็นแบบ Presentation Worksheet เป็นโปสเตอร์ เป็น อินโฟกราฟิก หรือว่าเป็น เอ่อ ของ Instagram โพสต์สำหรับ Instagram ว่าทำโลโก้ ซึ่งมีเยอะมากๆ ถ้าคุณครูคลิกเข้ามาที่คำว่า Template นะคะ สำหรับวันนี้เราจะทำเกี่ยวกับ อ่า การศึกษาเนาะ ครูโบก็จะคลิกเข้าไป Education เนี่ยค่ะ ปึ้ง หากสร้างใบงานเองเราสามารถใช้รูปคนอื่น โพสต์ไว้ใน Facebook นำมาใช้ได้ไหมคะ อืม รูปภาพหมายถึงรูปภาพจาก Canva ใช่ไหมคะ อ่า ใช้ได้ค่ะ จะต้องใช้รูปฟรีนะคะ เราไม่สามารถใช้รูปโปรเนาะ สมมติว่าครูโบเป็น Account Pro แล้วครูโบอ่ะก็มีรูปภาพผู้หญิงคนนึงเอามาใช้ แต่มันขึ้นว่าเป็นโปร เราไม่สามารถเอามาใช้ในเชิงพาณิชย์ได้นะคะ ต้องใช้ อ่า ฟรีเท่านั้นเนาะ โอเค แล้วทีเนี้ยพอคุณครูคลิกมา Education นะคะ คุณครูจะเห็นเลยว่ามันมีเยอะมากๆ มันมีหลายวิชาด้วยนะ ไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษภาษาไทยเนาะ มี เอ่อ วิทยาศาสตร์ มีดีไซน์ มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูกดเข้าไปได้เลย สมมติว่า อ่า วันนี้จะสอนเกี่ยวกับ เอ่อ ประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ นี่ก็จะมีขึ้นให้ แล้วก็ คุณครูก็สามารถเลือกฟิลเตอร์ได้เลยว่า โอเค จะเป็นระดับชั้นไหนดีนะ แบบอ่าปหนึ่งปสองปสามเนี่ยเลือกได้ แล้วก็สามารถเลือกประเภทของงานได้ด้วย ก็จะเป็นใบงานหรือว่าจะเป็นสื่อการสอน หรือว่าจะเป็นอินโฟกราฟิกเหมือนเหมือนโปสเตอร์ค่ะ แล้วก็ flashcard ก็ได้ หรือว่าจะทำเป็น Instagram Post ก็ได้เนาะ แล้วก็เราเลือกฟิลเตอร์ได้เลยว่าเอออยากให้มันเป็นสไตล์ไหน สไตล์ modern หรือว่าเป็นมินิมอลนะคะ แล้วก็เลือกสีได้ด้วยเนาะ เช่นรูปดอกไม้ รูปคำศัพท์ พอดีมีคุณครูถามเข้ามานะคะ รูปดอกไม้ รูปคำศัพท์ ภาษาอังกฤษ จะติดเรื่องลิขสิทธิ์ไหมคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์ก่อนเนาะคุณครูค่ะ ครูโบขอแทรกเรื่องนี้ก่อนนิดนึง เดี๋ยวครูโบ create หน้าหนึ่งขึ้นมา ตอนนี้ Account ครูโบเป็นเป็นโปรนะ แล้วทีเนี้ยเนี่ย เรื่องของลิขสิทธิ์ใช่ไหมคะ สมมุติว่าครูโบมีรูปภาพหนึ่ง เอาเป็นรูปอะไรดีอ่ะ อืม อ่ะ คัพเค้ก เอาเป็นรูปคัพเค้ก อ่ะ เพราะว่าคัพเค้กมันจะมีโปรเยอะ อ่ะ นี่อ่ะ มันจะเป็นโปรใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวฟรีเนี่ยมันจะไม่ขึ้นมงกุฎ ถ้าสมมติว่าครูโบนำรูปเนี่ย นำรูปเฉยๆเลยนะ แล้วครูโบไม่ได้ใส่อะไรเลยเนี่ย อันเนี้ยผิดลิขสิทธิ์ค่ะ ก็คือสมมุติว่าเราเอารูปที่ stand alone เนี่ย เอามาขายในเชิงพาณิชย์อย่างเงี้ยไม่ได้ หรือว่าแบบฟรีด้วยเช่นกันนะคะ แบบฟรี สมมติว่าครูโบเอาแบบฟรีเนี่ย เอารูปคัพเค้กเนี่ยมาขายเลยเป็น clip art ขายให้เอ่อในเพจในอะไรเงี้ย แบบนี้ก็ติดลิขสิทธิ์นี้ก็ทำไม่ได้ เราสามารถใช้แบบฟรีเอามาทำกับตัว worksheet เอามาทำกับเอ่อตัวแบนเนอร์ของเราทำเพจของเราอย่างเงี้ยได้แบบฟรีนะคะ อันนี้เข้าใจไหมคะ ติดลิขสิทธิ์ไหม ก็คือสามารถใช้ได้ในแบบฟรีนั่นเอง แล้วก็ไม่สามารถทำแบบ stand alone นะ ไม่สามารถเอารูปของ Canva เนี่ยมาทำเป็นของเราเองอย่างเงี้ยไม่ได้โอเค อันนี้ก็เป็นพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ โอเค แล้วครูโบก็จะกลับไปที่ template ก่อนนะ <laughs> กลับไปที่ template ปุ๊บ อ่ะ กลับไปที่ education ตึ้ง ก็ ก็จะมีหลายรูปแบบเลยนะคะ อ่า วันนี้เราจะทำใบงานกัน อ่ะ ทีนี้ครูโบก็จะกดไปที่ worksheet เลย ครูโบจะพิมพ์ไปเลย แล้วครูโบจะใส่ฟิลเตอร์ด้วยครูโบอยากให้มันแบบโอ้เฉพาะเจาะจงเนาะ worksheet education อ่ะ subject เอาเป็นอ่ะขอเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วกัน เอาเป็นอ่ะอนุบาล แล้วก็กด apply ตรงนี้คือคุณครูสามารถระบุได้เลยว่าคุณครูต้องการแบบไหนเนาะมันก็จะขึ้นมาให้ค่ะ ก็กด apply ตรงนี้ นี่คุณครูค่ะ อันนี้คือ template คุณครูสามารถนำไปดัดแปลงแล้วก็ใช้กับนักเรียนตัวเองได้ แต่ถ้าเป็นกรณีที่คุณครูอยากจะเอาไปขายอะค่ะ ก็ make sure ว่าคุณครูอะดัดแปลงแล้วรูปภาพไม่เหมือนกันหรือว่าสีรวมรวมกระทั่งฟอนต์นะคะ ก็พยายามดัดแปลงให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ โอเคครูโบสนใจอะไรดี มีใครอยากอยากลองทำไหมอ่ะเอาเป็น matching color แล้วกันเนาะว่าครูโบได้มันมาแล้วก่อนจะถึงหน้านี้เขาก็จะถามก่อนว่าเออมันมีข้อมูลอะไรบ้าง แล้วครูโบก็กดที่ customize this template ตรงนี้เนาะก็คือเราจะมาดัดแปลงจึ้งนี่ก็คือหน้าตาใบงานของมัน ซึ่งมันเซตขนาดที่เป็น เอ สี่ มาให้แล้วเนาะอ่ะทีนี้พอเราได้หน้านี้ขึ้นมาแล้วค่ะคุณครูคะมันก็จะมีด้านซ้ายมือก็คือตัวที่เราสามารถดัดแปลงได้นั่นเอง เราไปดูที่ elements กันก็คือองค์ประกอบนะคะ ซึ่งในองค์ประกอบเนี่ยก็จะมีโอ้หลาย part เลยนะคะ ลองเลื่อนลงไปดู Recent use ก็คือสิ่งที่ครูโบใช้ไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองก็เป็น cupcake shapes ก็คือรูปร่างก็จะมีอ่ะกดไปที่ see all นะคะ ก็จะมีหลายแบบเลย ซึ่งคุณครูสามารถเปลี่ยนสีได้นะ เช่นครูโบจะเอาวงกลมใช่ไหมคะ ตรงนี้ตึ้งมันก็ขึ้นมาแล้วเนาะ แล้วมันก็สะดวกมากๆ คุณครูสามารถใช้เลื่อนได้เลย อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เวลาปรับขนาด คุณครูเห็นใช่ไหมคะ มันจะมีกรอบตรงจุดวงกลมก็คือให้มันใหญ่ให้มันเล็กอย่างเงี้ยได้ค่ะ แล้วก็จะมีข้างล่างตรงนี้ก็คือหมุน หมุนอย่างนี้โอเค แล้วทีนี้เราจะเปลี่ยนสีได้ยังไง เปลี่ยนสีอยู่แถบข้างบนนะคะ เห็นสีเขียวใช่ไหมคะ ตรงนี้กด แล้วก็เลือกสี โดยที่เขาจะมีเทมเพลตของสีให้อยู่แล้ว คุณครูก็สามารถคลิกได้ หรือถ้าหากว่าสีไม่โดนใจเลย ไล่สีได้นะคะ ไล่สีอย่างนี้ก็ได้ หรือคุณครูจะใส่เป็นโค้ดของสี ซึ่งเราจะเอาโค้ดของสีมาจากไหน เราสามารถ search แล้วก็หาขึ้นว่าโค้ดของสีต่างๆเนี้ยค่ะ